ต่อมานะครับ เมื่อเราได้ในส่วนของ ทรี ดี Model นะครับ ในส่วนของ Hub แล้ว เรามาดูกันว่านะครับ ใน Solid Body ของเรามีอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ในส่วนนี้ ให้เราเลื่อนเมาส์มาคลิกที่ Solid Body นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ เป็น Solid Body หนึ่ง ตัวนะครับ ขึ้นชื่อเป็นชื่อว่า Hub นะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ ในส่วนนี้ โอเคครับ ต่อไปครับ เราจะทำการสเก็ตตัวต่อไปนะครับ เป็นคำสั่งที่สองนะครับ เป็น Multi Solid Body นะครับ ก็คือเราจะสเก็ตในส่วนของสเก็ตในส่วนนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วเรา revolve นะครับ revolve เสร็จก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของริมนะครับ ในส่วนนี้ผมซูมให้ดูนะครับ เราก็จะสเก็ตในส่วนนี้นะครับ นะครับ เป็นมีเส้นตรงนะครับ แล้วก็มี arc นะครับ ส่วนโค้งนะครับ แล้วก็ revolve รอบตัวในส่วนของ hub นะครับ ในส่วนนี้ อ่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็เช่นเคยครับ Right Plane นะครับ เลือกสเก็ตนะครับ หลังจากนั้นนะครับ การเขียนเส้นตรงนะครับ มีด้วยกันหลายวิธีด้วยกันนะครับ วิธีนี้นะครับ ผมได้เขียนโดย โดยใช้คำสั่ง offset ละกันนะครับ ก็เขียนขึ้นมาเลยนะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็เลือกคำสั่ง offset นะครับ เลือกเส้นนี้นะครับ ถ้าจะเราจะเลือกในส่วนของทั้งสองฝั่งนะครับ เราก็เลือกหรือเราจะ reverse จากด้านบนด้านล่างก็ได้นะครับ เลือก reverse นะฮะ ทีนี้เราเลือกเป็นสองเส้นนะครับ อ่า ก็เป็น between นะครับ ก็คือเส้นต้นเส้นแรกเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ ในส่วนนี้ ในส่วนนี้ diameter เรายังไม่บอกนะครับ ให้เรา offset เอาไปก่อนนะครับ ต่อมาครับ เราจะทำการปิดหัวปิดท้ายนะครับ เราเลือกในส่วนของ cap นะครับ ในส่วนนี้ cap เนี่ยก็จะเป็นในสองส่วนนะครับ จะเป็น arc ไหมหรือจะเป็นเส้นตรงนะครับ เราเลือกเป็น arc นะครับในที่นี้ แล้วเราเลือกติ๊กถูกนะครับ โอเคครับ แล้วก็ได้แล้วนะครับในส่วนนี้ ต่อมาครับผมจะลบในส่วนนี้นะครับ ลบ dimension ที่เขาบอกมานะครับ ในส่วนนี้ ลบทิ้งไปก่อนนะครับลบทิ้งไปก่อนนะครับ ในส่วนนี้เปลี่ยนเส้นนี้นะครับ เป็นเส้น center line นะครับ เข้าเรียก Smart Dimension นะครับกำหนดเส้นตรงเส้นนี้กับเส้นเส้นบนกับเส้นล่างนะครับ ผมเลือกเป็นในส่วนนี้ผมให้เป็นขนาดเป็นที่ ยี่สิบห้า นะครับมิลลิเมตร ต่อมาครับเราจะบอก ระยะห่างของ ส่วนโค้งส่วนนี้นะครับก็คือ max นั่นเอง เช่นเคยครับ เราจะไม่ได้บอกที่ center นะครับ ทีนี้ให้เราเลื่อนเมาส์มาคลิกนะครับ ที่วงกลม หลังจากนั้นเรากด Shift ค้างครับที่คีย์บอร์ด นะครับ อ่าเราก็ได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนนี้ผมให้เป็น สามสิบ นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ มันมีระยะห่างจากตรงนี้นะครับ เท่ากับ หก นะครับ ก็เลือกที่ขอบนี้นะครับ กับเส้นนี้นะครับ ปรับเป็น หก มิลลิเมตรนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ลำดับต่อมานะครับ เราจะทำการ revolve รอบในส่วนของ hub ตัวนี้นะครับ revolve ในส่วนของ rim นะครับ แต่เรายังต้องกำหนดขนาดอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือ dimension ทั้งหมดนะครับ ในส่วนนี้ ให้เราเลือกในส่วนของสร้าง center line ขึ้นมาครับ หนึ่ง เส้น ผมก็เลือก center line นะครับ ขึ้นมาแนวตั้งฉากนะครับ Smart Dimension นะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อเป็น center เส้น center line นะครับ เราสามารถ บอกทั้งข้างเดียวแล้วก็เป็น diameter ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ diameter เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ผมเลือกที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไปนะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ ให้เข้าคำสั่งในส่วนของ feature นะครับ revolve นะครับ นะฮะ เมื่อเราได้สเก็ตแล้วนะครับ เข้าที่ revolve นะครับ เลือก revolve ครับ ทีนี้นะครับ โปรแกรมยังไม่รู้นะครับว่าเราจะอ้างอิงเส้นไหนนะครับ axis for revolve นะครับ ในส่วนนี้ให้เรา select ที่ช่องนี้นะครับ ให้ขึ้นสีฟ้านะครับ หลังจากนั้นเราเลื่อนเมาส์มาคลิกที่เส้น center line axis เส้นนี้นะครับ ปรับมุมเป็น isometric ดูนะครับว่า ได้ revolve จริงหรือไม่นะครับ ในส่วนนี้ เมื่อเราได้แล้วนะครับ ตามรูปภาพนี้นะครับหลังจากนั้นเรากด โอเคไปนะครับ นะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ได้ในส่วนของ rim ขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนนี้ เราก็ได้ได้ในส่วนของ solid body ขึ้นมาสองก้อนแล้วนะครับ ในส่วนนี้ เราทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น rim นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ ชื่อของ solid body นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น rim จะด้วยเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้